สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูแซมวิ่งเอารถ แมคโครขึ้นเทรลเลอร์ครับ น่าจะเป็นหลายๆครั้งแล้วมั้ง ที่เขาขึ้นแบบเนี้ย แต่เราเพิ่งรู้ว่า เออเขาก็ขึ้นได้นะ เดี๋ยวมาดูสไตล์การขึ้นของเขาครับ ไม่รู้ว่าใครสอนเขามาหรือว่าจดจำมาหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ เออ แบบนี้ก็มันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ สำหรับแซมวิ่งครับ อันนี้สไตล์ของ แซมวิ่ง หลายๆคนจะขึ้นไม่ ไม่เหมือนกันแหละคล้ายๆกันแต่ว่า อ่าอาจจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ทำไมตูดมันยังไม่ถึงไงนั้นเลยอ่ะ ยังไม่ถึงพื้นเลยอ่ะ ปกติให้เทรลเลอร์ตูดเทรลเลอร์ถึงพื้นก่อนนะ ถึงจะค้ำ แบบนี้มันไหลได้เด้เนี่ย เอออ่ะแล้วแต่ มันต้องมันต้องกล้า ฮะ ซัน ไม่เคยขึ้นบ่ เออมันต้องเคยบ้างแหละ ไม่ใช่ว่าจะรอให้เขาขึ้นอย่างเดียวต่อไปต้องขับแล้วแหละ ในอนาคตอ่ะ โอ้ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวไปดูตอนลงครับ ไปไปอีกถอยไปอีก อ๋อ เออ เดี๋ยวไปดูตอนลงครับ ตรงนี้ยังไม่ทำนะ เดี๋ยวเราไปเก็บงานวัดก่อน นิดหน่อยแล้วก็เอารถ อ่าไปทำก่อนครับ ไปเปลี่ยนโรลเลอร์ใหม่ กินข้าวยังวะ ใส่มีข้าวหรือเปล่า เอารถเอารถไปลงก่อนไปงั้นน่ะ เดี๋ยวกลับมา เอ๊ะแซมล่ะครับ เต้ยยังไม่ถนัด เพราะว่าสายไฟเดี๋ยวไอ้เต้ยยกสายไฟเดี๋ยวกลับมากินข้าว เต้ยยกสายไฟก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมากินข้าว ไปครับเดินทางไปเลยครับ มาถึงวัดแล้วครับ เก็บงานนิดเดียวครับประมาณ ไม่ถึงชั่วโมง ประมาณสามสิบนาที เฮ้ยมีใครต้องเหยียบเบรกป่ะ โอ้ย มาดูฝั่งนี้ครับ ตอนขึ้นแล้วมาดูตอนลงครับ ลงนิ่มเหมือนกันนะ แซมเดินมาอีกก่อนเดินมาอีกก่อน เดินมาอีกก่อน เดินมาอีกก่อน เดินมาอีกมาอีกเดินมาเดินมา เดินไปนิดนึง อ่ะพ่อ พ่อ ถ้ามันไกลเกินเดี๋ยวค้ำ ช่วงค้ำดันไปไม่สุดครับไม่สุดแพ็ก เพราะว่าเวลาเอา คุกกี้ลงอ่ะ แล้วก็ดันรถไปอ่ะมันไม่สุด วันนี้เรานัดช่างไว้อยู่ครับ จะไป ทำรถก่อน ประมาณครึ่งวันครับ เปลี่ยนซีลเร่งแท็กเปลี่ยนโรลเลอร์ แล้วก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ โอเคเฮ้ยรถไหลกลับมาคืนหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วครับ เต้ยเอารถเก็บแอบแอบฟังนี่ก่อนเด้อเดี๋ยวกินข้าวกัน เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ